สำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขตที่ 8 สงขลา กรมวิชาการเกษตร กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ได้ทำการวิจัยและพัฒนาการผลิตพืช โดยใช้ศาสตร์พระราชา และหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในพื้นที่จังหวัดสงขลา เพื่อให้ชุมชนมีความสามารถในการพึ่งตนเองได้ โดยทำการวิจัยและพัฒนาตามแนวทาง 4 เสาหลักสู่ความพอเพียง ได้แก่ 1. การรวมกลุ่มเกษตรกรและพัฒนากลุ่มให้เข้มแข็ง 2. ปลูกเก้าพืชผสมผสานและพัฒนาเกษตรผสมผสานพอเพียง 3. การแปรรูปและการสร้างมูลค่าเพิ่มสินค้าเกษตร และ 4. เชื่อมโยงการผลิตพืชกับภาคส่วนต่างๆ
ครับ สวัสดีครับ ผมสุเทพ เชื้อดอกนะครับ เป็นเกษตรกรตอนนี้นะครับ หันมาทำสวนปาล์มน้ำมันนะครับ มีพื้นที่ประมาณ 20 ไร่ครับ เห็นการทำสวนปาล์มมันเป็นพืชเศรษฐกิจที่ทำรายได้ให้พอสมควร ก็หันมาเอาพื้นที่ที่นาที่ทำนาไม่ค่อยได้ผลนะครับ เป็นนาดินเปรี้ยว ก็มาขุดสวนปาล์ม แรกก่อนก็ประมาณ 10 ไร่ครับ 10 ไร่ ส่วนนี้ครับ 4 ไร่ และอีกส่วนหนึ่ง 6 ไร่ ทำสองส่วนก่อน ไอ้ส่วนนี้ประมาณ 6 ปีนะครับ ก็ได้ผลผลิตที่ดี ตอนนี้ก็ผลผลิตประมาณ 4 ตันต่อไร่ต่อปีครับ ได้มีนักวิชาการของ สวพ 8 นะครับ มาแนะนำมาให้ความรู้ในการบำรุงรักษาและดูแล การใส่ปุ๋ย ปุ๋ยตัวหลักคือ NPK นะครับ แล้วก็ธาตุรองก็โบรอน ใส่เป็นสามช่วง ก็แล้วการเสริมด้วยปุ๋ยคอก ปุ๋ยคอกปีละหนึ่งครั้ง แนะนำว่าพื้นที่ที่พี่น้องมีพื้นที่นาร้าง หรือว่าพื้นที่ที่ป่า ผมว่าน่าจะมาหันมาปลูกปาล์มนะครับ ตอนนี้จะเห็นว่าปาล์มเนี่ยเป็นพืชเศรษฐกิจที่ทำรายได้ให้กับเกษตรกรเป็นอย่างดี ถ้าดูแลรักษาให้ดีครับ ถ้าเกษตรกรสนใจนะครับ ติดต่อมาที่นายสุเทพ เชื้อดอกนะครับ หรือว่าที่ทำการผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 5 ตำบลป่าคาดนะครับ อำเภอสิงหนคร จังหวัดสงขลาครับ เบอร์โทรศัพท์ 083 080 8612 ครับ สพ.8นะครับก็ได้เข้ามาให้ความรู้นะครับเรื่อง การดูแลและการ ใช้ปุ๋ยนะครับหรือว่าการเรื่องโรคเรื่องปัญหา สวนปาล์มที่ปาล์ม ออกลูกนี่ครับ ก็เป็นอย่างดีมากครับ ต้องขอขอบคุณทางสพ.8นะครับและ ท่านผอ.และก็ท่าน ผู้เชี่ยวชาญมากนะครับที่ นำความรู้ใหม่ๆนะครับให้กับ ชาวสวนปาล์มเรานะครับ ก็ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ
ผลของการวิจัยและพัฒนาการผลิตพืชโดยใช้ศาสตร์พระราชาและหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ได้ทำให้ชุมชนเกษตรมีพืชผสมผสานที่เพียงพอต่อการดำรงชีพ สามารถนำสินค้าเกษตรไปสร้างมูลค่าเพิ่ม สามารถเชื่อมโยงการผลิตพืชกับการตลาดการท่องเที่ยวและภาคส่วนการพัฒนาต่างๆ ตลอดจนได้สร้างชุมชนให้มีความสามารถในการจัดการตนเองนำไปสู่การพึ่งตนเองได้อย่างยั่งยืน